เวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเจนะเวเทมิโห มิ เต จะวา เสวนาจะบาลานังบันดิตานังจะเสวนาโปจาจะโปจนิยานังเอตามังคลมุตตมังปฏิโรมเนสวาโสจะโปเพจะกตโปญตาอัตตสัมมาปณิติจะเอตัมมังคลมุตตมังปังวสาจันจะเสปัญจเวนโยจะสุเจกิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธสาลาสสังฆโหอนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัจจานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสาโตเตจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมังกันเตจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัจจากาจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังเนพานาสัจกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธัมเมหิเจตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชังเอมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกันตวานาสัมพันธมปราชิตาสัมพันธโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตต Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu.
Khayaṃ
virāgaṃ
amataṃ paṇītaṃ
yadajjhagā Sakyamunī.